สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือรันดังโจดจันกันทั่วกรุง วันนี้แม่มาแบบนี้เลยสาวสวนแตงเห็นไหมสวยซะไม่มีล่ะหวานหวานจ้าอากาศร้อนๆอย่างนี้แม่ก็เลยจะมาทำเมนูของหวานวันนี้เมนูของแม่ก็พลอยชมพูสาคูกะทิจ้าเดี๋ยวมาดูซิว่าไอ้พลอยชมพูสาคูกะทิของแม่เนี่ยทำมาจากอะไรนี่เลยจ้ะวุ้นผงตาโทรศัพท์นี่เดี๋ยวมาดูวิธีการทำซิว่าไอ้วุ้นผงตาโทรศัพท์เนี่ยมันมีสรรพคุณยังไงแม่ถึงเลือกที่จะเอามาทำพลอยชมพูสาคูกะทิของแม่ไปดูขั้นตอนการทำแล้วก็ส่วนผสมต่างๆกันเลยจ้าแต่ที่แน่ๆวันนี้แม่เอาวุ้นวางก่อนแม่ใช้วุ้นผงตาโทรศัพท์กะทิสดกะทิสดนะหัวห่างนะใช้กะทิสดหัวห่างสาคูสาคูเม็ดเล็กลูกแม่เอาใบเตยมาทำไมใบเตยหอมน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็น้ำเปล่าอีกอย่างหนึ่งสีแม่ใช้สีผสมอาหารวันนี้แม่เลือกแบบนี้เลยสีเหมือนชุดแม่เลยแม่จะทำพลอยชมพูแม่ก็ใช้สีชมพูส่วนสาคูแม่ก็ใช้สีม่วงเพราะว่านะมันไปด้วยกันได้ถ้าหนูชอบสีเขียวสีเหลืองสีฟ้าสีม่วงสีอะไรก็แล้วแต่ที่หนูชอบหนูจะทำจากน้ำแดงน้ำเขียวน้ำเหลืองอะไรก็แล้วแต่เอาที่หนูชอบเดี๋ยวเรา
Okay.
Okay.
มาดูขั้นตอนการทำวุ้นเลยว่าทำยังไงให้วุ้นของแม่เนี่ยคือเวลาละลายแล้วไม่เป็นฟองแล้วก็เทแล้วเนี่ยมันจะเสมอกันเดะเลยไม่เป็นคลื่นไม่เป็นอะไรเลยไม่แข็งกระด้างไม่อะไรแม่หยิบวุ้นมาดูนะนี่วุ้นผงนะตัดเลยเดี๋ยวแม่จะทำให้ดูเนาะ อันนี้คือการเตรียมขั้นตอนการเตรียมวุ้นผงว่าเราจะจัดการยังไงกับตัววุ้นผงของแม่บางคนสงสัยว่าแม่หนูเคยทำแล้วทำไมมันไม่ละเอียดมันเป็นมดเป็นมดเป็นเม็ดฟองอากาศมันเยอะมากเลยมันเป็นตุ่มๆตุ่มๆอะไรไม่ละเอียดเลยมันไม่เนียนแต่อันนี้เนียนแน่นอนโดยเฉพาะว่ามันขึ้นอยู่กับตัวนี้ด้วยนะตัววุ้นผงเนี่ยแต่แม่ขอแนะนำตัวนี้เพราะว่าเนียนมากเลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวมาดูกันอันนี้หนูจะทำของคาวหรือของหวานก็ได้แต่วันนี้แม่เลือกที่จะมาทำเป็นของหวานเพราะคราวที่แล้วแม่ทำเป็นของคาวไปแล้วแม่เอาไปทำเป็นเส้นทำราดหน้าเนาะหนูไปย้อนดูก็แล้วกันแต่วันนี้มาใหม่นี่เลยนะ น้ำห้าร้อยมิลลิลิตรหนูใส่ไปเลยห้าร้อยมิลลิลิตรที่แม่ต้องกะให้หนูดูอย่างเงี้ยมันก็คือน้ำหนึ่งขวดทั่วไปขวดหนึ่งห้าร้อยเทตัวง่ายๆเลยง่ายมากง่ายนิดเดียวส่วนเรื่องตรงนี้วุ้นผงเราจะทำยังไงให้ได้หนึ่งช้อนโต๊ะนี่มันคือการสงสัยใส่เยอะไปก็แข็งใส่น้อยไปก็เหลวทำยังไงจะให้มันเซ็ตตัวง่ายอันเนี้ยมันจะต้องต้องรู้เลยบอกเลยว่ารู้เลยแต่ขั้นตอนไม่ยากไม่ยากแต่ตรงนี้ขอนิดนึงหนูปาดลงไปอย่างนี้หนูตักอย่างนี้แล้วก็ปาดลงไปลูกหนึ่งช้อนโต๊ะ
Okay.
เนี่ยช้อนกินข้าวทั่วไปนะ หนูใส่ลงไปในน้ำห้าร้อยมิลลิลิตรเมื่อกี้นี้นี่นะจากนั้นหนูคนให้ละลาย คนละลายอย่างนี้เลยนะ อันนี้ทำไมต้องคนละลายแม่ทำไมหนูตั้งไฟเลยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันกอดกันเดี๋ยวมันเป็นก้อนเดี๋ยวมันไม่เสมอกันมันละลายมันละลายไม่ทั่วไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเหนียวตรงนี้เหนียวมากเหนียวน้อยอะไรอย่างเงี้ย เห็นง่ายๆว่าวุ้นผงเนี่ยมันละลายเข้ากับน้ำหรือยังอ่ะนี่หนูมาดูใกล้ๆนะถ้ายังมันจะเป็นลักษณะนี้ เหมือนแป้งตกตะกอนเห็นไหมเนี่ยมันเหมือนแป้งตกตะกอน หนูก็คนไปแป๊บ แต่ยี่ห้อนี้เขาดีนะเนี่ยมันละเอียดแล้วมันก็เนียนไวมากแป๊บเดียวเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว
Okay.
น้ำตาลทรายห้าช้อนโต๊ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช้อนโต๊ะ เรียบร้อยแล้วนี่คือน้ำตาลที่แม่เตรียมไว้แล้วห้าช้อนโต๊ะแล้วเราไปดูเลยว่าวุ้นของแม่ขึ้นเตาแล้วแม่จะทำยังไงต่อไปพร้อมน้ำตาลเลยจ้าแล้วสีล่ะใส่ตอนไหนเดี๋ยวไปดูกันนะไป อ่าเดี๋ยวเรามาดูเลยจ้าว่าแม่น่ะละลายละลายเรียบร้อยแล้วระวังวุ้นผงกับน้ำให้เข้ากันดีแล้วแม่ทำยังไงนะอันนี้เราก็เอาอันนี้ที่ละลายเรียบร้อยแล้วเทใส่หม้อลงไปเลย จากนั้นสีที่เราเตรียมไว้เออลืมบอกหนูหนูใช้ไฟอ่อนนะลูกไฟอ่อนอย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาดเลยวันนี้แม่พลอยชมพูของแม่วุ้นของแม่ก็ต้องเป็นสีชมพูจะไปเป็นสีเขียวสีเหลืองได้ยังไงไม่งั้นจะเรียกว่าพลอยชมพูเหรอลูกนี่ นี่นะ หนูใส่ลงไปเลยนะนี่ เห็นไหมสีหวานละมุนเหมือนเสื้อแม่เลยดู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 เอาแค่นี้พอ เอาเอาที่หนูชอบแต่วันนี้แม่ชอบหวานหวานบางๆอ่อนๆ เอาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็ควุ้นกันเลยจ้าว่าวุ้นน่ะมันจะใช้ได้หรือยังมันแตกตัวหรือยังมันเนียนหรือยังดูดูดูนะมันเป็นเม็ดๆอย่างนี้หมายความว่าวุ้นน่ะมันยังใช้ไม่ได้เพราะวุ้นมันยังไม่ไม่เป็นวุ้นน่ะเอาง่ายๆมันยังเป็นผงของมันอยู่นี่เห็นไหมนิดหน่อยจากนั้นหนูคนเลยลูก วุ้นเริ่มแล้วนี่นี่วุ้นเริ่มจะทำงานเห็นไหมผงมันน้อยลงแล้วจากนั้นหนูใส่น้ำตาลลงไปเลยนะ
Okay.
ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะถ้าหนูใส่น้ำ น้ำตาลในขณะที่น้ำเดือดมากเนี่ยความแตกตัวของน้ำตาลเนี่ยมันจะช้าเดี๋ยวมันตรงนี้หวานตรงนี้ไม่หวานมันไม่ทั่วถึงนี่หนูคนไปให้มันไปออก เขาเรียกว่าออกฤทธิ์นะออกอะไรนะ ให้มันทำงานออกไปพร้อมๆกันนะโอ้ยเล่าไม่ถูกเนาะอาจจะถือสาเลยสรุปแล้วทำเหมือนแม่ทำเนี่ยแหละลูก เห็นไหมวิธีการทำก็ง่ายไม่ยุ่งยากอะไรมากเลยไม่เกาะแล้วไม่เกาะแล้วเริ่มเดือดแล้วนี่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 เดือดแล้วเริ่มแล้ว เห็นไหมมันไม่เป็นเม็ดแล้ว ดู มันเดือดแล้วมันละลายหมดแล้วมันทำงานเต็มที่ของมันแล้วมันทำงานไปพร้อมกับน้ำตาลที่เราปรุงรสเมื่อกี้นี้เห็นไหมหนูดูไส้แต้งแนงแนงแนง โอเคนะหนูอย่าให้เดือดนานมากนะเดี๋ยวมันงวดแล้วมันจะแข็งลูกพอมันเดือดแล้วมันฟูแล้วเราปิดเลย ปิดพร้อมที่จะเอาไปเท เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเอาไปตั้งทิ้งไว้ให้มันเย็นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสาคูเปียกของแม่ว่าแม่มีเทคนิคยังไงการที่ทำให้สาคูเปียกใส่แจ้วแล้วก็เหนียวแล้วก็ไม่เละแถมยังมีที่เขาเรียกว่าตากบอยู่นิดๆหน่อยๆเวลากินแล้วมันไม่เป็นปืดพอไปกินกับวุ้นซึ่งอร่อยอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้อร่อยเพิ่มขึ้นกับเมนูนี้เดี๋ยวไปดูกันจ้านี่เลยหนูหยิบสาคูมานะจ๊ะสาคูเม็ดอันนี้เป็นสาคูเม็ดเล็กนี่หนูก็ทำอย่างนี้ก่อนเลยนะทำไมแม่ไม่เทใส่ลงไปในขณะที่น้ำมันยังร้อนไม่ใช่แม่มีเทคนิคพอเห็นน้ำเริ่มเป็นตากบแล้วเราก็เอาน้ำมาผ่านไอ้นี่ล้างก็แค่อย่างนี้เอง ล้างเนี่ยล้างล้างหนูห้ามเอาไปละลายไปคนไปทำอะไรอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวว่าทำอย่างนี้ปุ๊บบานเละจากนั้นหนูต้องการสีอะไรแม่ต้องการสีม่วงอ่อนแม่ก็ใส่ม่วงอ่อนหนูจะทำสีอะไรน่ะก็ตามใจหนูเลยนะนี่ สาคูเห็นไหมมันโดนน้ำแป๊บเดียวแล้วมันพองแต่ถ้าไม่โดนเลยก็ไม่ได้ ไม่ล้างเลยก็ไม่ได้ใส่ลงไปเลยจ้าถ้าไม่ล้างเลยความแข็งของสาคูเนี่ยพอลงตัวไปปุ๊บเนี่ย มันพองยาก มันสุกยาก จากนั้นหนูก็มาเทออกลูก เทใส่นี่ แม่ทำทำไมเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยเห็นไหมมันมีความหนืดหนูใช้น้ำเปล่าธรรมดาช่วยมัน อันนี้สาคูของแม่เสร็จแล้วขอให้มีตากบอยู่นิดๆนึงคือถ้าเกิดเราต้มแล้วมันบานเกินไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะเละแต่อันนี้ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแต่ถ้าเกิดว่า มันเยอะ อันนี้มันเยอะมันก็ต้องใช้เวลานานขึ้นน้ำก็ต้องมากขึ้นหนูก็ต้องดูด้วยนะแต่สำหรับปริมาณเท่าแม่เนี่ยก็ประมาณนี้ในส่วนของสาคูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของน้ำกะทิกันว่ากะทิสดของแม่เนี่ยแม่ใส่อะไรบ้างดูเลยจ้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกะทิกัน นี่แม่เอาใบเตยมาทำไมใบเตยหอม ในส่วนของใบเตยเนี่ยแม่จะเอามาทำน้ำกะทิเอามาคนกะทิเอามาละลายเกลือเอามาละลายน้ำตาลแล้วกลิ่นใบเตยมันก็จะออกมันก็ช่วยให้หอมชื่นใจไปอีกแม่จะมัดให้มันช้ำเขาบอกว่าไม่ช้ำมันจะไม่แตกกลิ่นหนูก็เอากะทิใส่ลงไปเลยจ้านี่ เกลือจ้า นี่ เกลือครึ่งช้อนประมาณนี้ น้ำตาล แม่ขอใส่ถุงมือก่อนนะวันนี้แม่อนามัยจ้ะ ก็ขยำเลย ช่วงคนน้ำตาลให้ละลายแม่มีเรื่องเล่ามีอยู่วันหนึ่งแม่ถามเลยนะถามแฟนแม่นะนี่พ่อมึงพ่อมึงถ้าเกิดว่าแม่ตายจะทำยังไงแม่เนี่ยแม่ตายจะทำยังไงพ่อมึงตอบทันทีเลยว่าอ๋อถ้าแม่มึงตายอ่ะก็จะไปบวชแบบรู้สึกซึ้งมากเลยอ่ะแม่ก็เข้าไปกอดเลยนะแล้วแม่ก็ถามว่าอ้าวทำไมถึงคิดจะบวชเขาตอบขึ้นมาทันทีเลยก็บนไว้ไงโอ้ยจบกันต้องถึงกับบนเลยล่ะแม่ไม่ตายแล้วสรุปแล้วแม่ไม่ตายแล้ว อ่าน้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาไปกรอง เสร็จเรียบร้อยจ้าสามส่วนในส่วนของกะทิในส่วนของวุ้นในส่วนของสาคูเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะผสมกันเป็นยังไงให้มันน่ากินเดี๋ยวแม่ตัดวุ้นให้ดูนะ วุ้นผงตาโทรศัพท์เนี่ยเขามีค่าความกรอบเด้งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเลยนะทำให้วุ้นตัวนี้มันอยู่ได้นานในอุณหภูมิที่ปกติไม่คายน้ำเหมือนวุ้นผงทั่วๆไปอยู่ได้นานอ่ะอยู่ได้เป็นวันแม่กินให้ดูนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพลอยชมพูของแม่วุ้นผงตาโทรศัพท์เนี่ยเขาสามารถทำได้หลายเมนูนะทั้งของคาวของหวานเอามาทำเป็นเมนูเพื่อสุขภาพก็ได้นะลูกเพราะเขาทำมาจากสาหร่ายแดงแคลอรี่ก็ต่ำต่ำลูกไม่มีไขมันและกลูเตนเลยนะลูกรับรองสุดยอดจริงๆเลยลูก เรียบร้อยแล้วจ้าเปิดพระอบพบวุ้นนี่สวยงามตามท้องเรื่องแตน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  นี่ กินแล้วนะ
Okay.
อืม ดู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  หอมกะทิก่อนเลย แล้วเคี้ยวลงไปสาคูเนี่ยมันวุ่นวายอยู่ในปากแม่มันเหมือนตัวช่วยอ่ะมันมากล่อมอยู่ในปากแม่ส่วนตัววุ้นกัดไปเนี่ยมันกรอบมันเด้งแล้วก็มันมีความแบบละมุนของรสชาติตรงที่ว่าหวานอ่อนๆมากระทบกับความมันของกะทิเนี่ยแล้วเค็มนิดๆสดชื่นวุ้นมันไม่กระด้างพูดจริงๆนะมันไม่กระด้างแล้วมันไม่มีกลิ่นกลิ่นเหม็นเขียวๆว่าไม่รู้กลิ่นอะไรกลิ่นวุ้นน่ะแต่อันนี้ไม่มีเลยหวานหอมจริงกรอบเด้งสุดยอด อร่อยอ่ะอร่อยมากแม่ไม่ได้พูดอวยนะอร่อยจริงๆนะถ้าหนูได้แช่เย็นอีกนะความสดชื่นมันจะมาเลยอันนี้ก็หาซื้อไม่ยากเลยนะหาซื้อวุ้นผงตาโทรศัพท์ได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปห้างสรรพสินค้าและเซเว่นอีเลฟเว่นสามารถเข้าไปดูในข้อมูลเพจของเขาได้ที่วุ้นผงตาโทรศัพท์ง่ายจะตายเนาะได้เคล็ดลับดีๆจากแม่ไปแล้วได้เทคนิคดีๆไปแล้วได้เมนูดีๆไปแล้วเนี่ยอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้แม่ด้วยนะกับข้าวกับตาจ้าวันนี้แม่จะเอาไปแช่ตู้เย็นสักนิดนึงเพื่อความสดชื่นไปแล้วนะโอ้โหร้อนนี้แม่มีของกินแล้วโอ้สวยเลิศไปอีกไปแล้วจ้าบ๊ายบายดูช้อนแม่ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวแม่จะไปเซเว่นไปหาซื้ออันนี้มาทำเพิ่มทำเยอะๆเลยทำให้ลูกค้ากินไปดีกว่าเมนูนี้